สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุดินนะคะ ไม่ได้มานานเลยนะคะสำหรับธาตุดินพลังงานความรักนะคะ กลับมาแล้วค่ะ มาทำคลิปให้กับทุกคนแล้วนะคะ เรามาดูพลังงานความรักชาวธาตุดินนะคะ ว่าคุณกำลังที่จะได้เจอกับความรักอะไรนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ คือมันเป็นเรื่องราวของความรักที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอในอนาคตนะคะ แล้วก็ชาวธาตุดินมีความมุ่งหวัง แล้วก็มุ่งมั่นนะคะ ในเรื่องของความมั่นคงในความรู้สึก แล้วก็เป็นความรักที่แบบรักเดียวใจเดียวนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอในความรักนั้นนะคะเป็นอย่างไรด้วยนะคะทำสมาธิกับไพ่สองสำรับนี้เป็น True Love แล้วก็ไพ่ทารอตนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Romance Angels กันด้วยค่ะ เรามาดูความรัก รักแท้ของชาวธาตุดินนะคะ ขอรักแท้ ชาวธาตุดิน คุณจะได้พบเจอกับความรัก จากใครเร็วๆนี้ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ว้าว ชาวธาตุดินนะคะ อีกไม่นานเกินรอนะคะ ชาวธาตุดินได้พบเจอกับคู่แท้คู่ที่ใช่นะคะ เป็นคู่แห่งความรักโรแมนติกจริงๆ เขาหรือเธอคนนี้มาจาก มาจากที่ไกลแดนไกลนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความ มีความสุขในตัวตนของตัวเอง เด่นชัดว่าเป็นคนจิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่มีความที่เขาเรียกว่าเชื่อมั่นในความรู้สึกแห่งพลังงานของรักแท้แล้วก็คู่แท้นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ค่ะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ ความรักของชาวธาตุดินจะเป็นอะไรเหมือนกับว่ามีทั้ง passion มีทั้งความมั่นคง มีทั้งความหนักแน่น มีทั้งความใส ใสบริสุทธิ์นะคะ เหมือนแก้ว เหมือนเพชรอะไรแบบนี้นะคะ ด้วยความใสบริสุทธิ์ของความรัก เพราะว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์เคารพแล้วก็ให้เกียรตินะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอความรักที่เป็น soul connection รักแล้วก็เคารพให้เกียรติคุณนะคะ เขาเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์เหมือนมากๆเลยนะคะ เชื่อเรื่องในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าทำดีได้ดี เป็นคนที่มีรู้ รู้กตัญญูรู้จักที่จะ take care บุคคลรอบข้าง หรือว่าดูแลบุคคลรอบข้างนะคะ เขาชื่นชอบดอกไม้นะคะ เขาชอบ เขาอาจจะมีดอกไม้ประจำตัวนะคะ เช่นดอกบัวนะคะ เป็นต้น มีดอกไม้ประจำตัวหรือว่าชอบในเรื่องของดอกไม้ ชอบในเรื่องของทะเลนะคะ สายน้ำหรือว่าความโรแมนติกนะคะ ในตัวตนของเขาคนนั้น เป็นคนที่ปฏิบัติดูแล take care คุณได้เป็นอย่างดีนะคะ มาจากแดนไกล เป็นคนมีความสุขกับตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ไม่เหมือนใครอย่างที่คุณได้ไม่เคยได้พบเจอ ไม่เหมือนใครแน่นอน เป็นประสบการณ์ใหม่ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอนะคะ ชาวธาตุดินเป็นรักที่มั่นคง และเป็นรักที่หนักแน่นมากๆ เป็น true commitment จริงๆ ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอกับเขา และคุณจะได้ดินเนอร์ใต้แสงจันทร์นะคะ ระหว่างคุณและเขาด้วยเช่นกันนะคะ การถูกขอแต่งงานนะคะ ในช่วงโมเมนต์ของค่ำคืน หรือสถานที่บางสถานที่ที่โรแมนติกมากๆที่สุดเลยนะคะ ระหว่างคุณและเขา เก้าเหรียญค่ะ ขอความรักชาวธาตุดินนะคะ สิ่งที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอเป็น The Lovers ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ความรักที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้น ความรักด้วยบุพเพสันนิวาสของคนรักและคู่รักกำลังที่จะเข้ามาจุดไฟในความสัมพันธ์ให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นบอกเลยว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เขามีเสน่ห์อบอุ่น เป็นคนฉลาด เป็นคนที่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถมากๆ รู้จักที่จะดูแลปฏิบัติลูกน้องบริวารได้เป็นอย่างดี ดูมีความเป็นผู้นำ ดูมีอำนาจ ดูมีพลัง ดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ อาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ คนนี้อายุมากกว่าคุณมากๆ หรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณมากๆเลย ถ้าอายุไล่เลี่ยกันนะคะ แตกต่างเรื่องของเชื้อชาติ แตกต่างเรื่องของวัฒนธรรม หรือว่าคนแดนไกลทางไกล เป็นคนรักคู่รัก คนนี้เข้ามาจุดประกายความสัมพันธ์ คุณจะได้ตกหลุมรักเขา คนนี้อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีความอบอุ่นมากๆ เหมือน เหมือนคนที่แบบ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ผ่านเรื่องของความอบอุ่น คือรู้จักดูแลคน เป็นเหมือนพ่อคนแม่คนที่ ที่ใส่ใจหรือว่าเห็นอกเห็นใจหรือว่าเข้าใจนะคะ บุคคลรอบข้าง แล้วก็มีพลังมีบริวารหรือว่ามีอำนาจที่แบบว่าสามารถดูแลผู้คนอื่นได้ เขามีความอุดมสมบูรณ์พร้อมนะคะ คุณอาจจะเจอใครที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคุณ ทั้งคุณวุฒิวัยวุฒินะคะ ชาวธาตุดิน เจอความรักแบบผู้ใหญ่ความรักที่โรแมนติก แล้วก็คลิกมากๆ เพราะฉะนั้นคุณจะตกหลุมรักกับเขาคนนี้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย เป็นเขาเรียกว่า soul connection ระหว่างคุณและเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนค่ะ เขากำลังจะบินมาหาคุณนะคะ คุณจะรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณและความรู้สึกของคุณเองนะคะ แต่ความรักมีอุปสรรคเนาะ อุปสรรคในเรื่องของ เรื่องของภาษา culture อุปสรรคของการเรียนรู้กัน แล้วก็อุปสรรคเรื่องของทางไกลที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่เป็นรักแบบผู้ใหญ่ เพราะคนคนนี้ค่ะ ดูเป็นคนที่ แสดงออก หรือคำพูดอะไรที่แข็งๆนะคะ ตรงๆ อาจจะดูไม่ค่อยหวาน อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติก อาจจะเป็นเพราะว่าเคยผ่านความเสียใจมาเยอะแยะมากมาย บางทีก็ เข้าใจแต่บางทีพูดออกมาอีกแบบนึง คือเหมือนว่าบางทีบางครั้งปากไม่ตรงกับใจนะคะ อะไรแบบนี้ คือดูเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าเขาคิดว่าคนอื่นจะเข้าใจภาษาที่เขาพูด แต่จริงๆแล้วความเป็นผู้หญิงเราจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดนะคะ เขามีความเป็นคนที่เท่ค่ะนะคะ มีเสน่ห์ แล้วก็สวย หรือว่าสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ จะเข้ามาหาคุณแบบ โมเมนต์แห่งช่วงเวลาที่โรแมนติกและไม่เหมือนใครมากๆ คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ คนคนนี้คือใคร ทำไมดึงดูดดั่งโชคชะตา ด้วยแรงอธิษฐาน ด้วยแรงร้องขออะไรบางสิ่งบางอย่างจากจักรวาล หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณรอคอยนะคะ ที่คุณอธิษฐานไว้แล้วคุณรอคอยนั่นเองนะคะ เขาดู นิ่งมากๆนะคะ เขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็นิ่งมากๆนะคะ ชอบควบคุม ชอบ control ชอบให้คนรักอยู่ อยู่ภายใต้ของการควบคุมของเขานะคะ คือถ้าจะสั่งอะไรเขาบอกอะไรเขา เขาจะไม่ทำนะคะ เขาจะทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ แล้วเขาอยากที่จะให้คนรักทำในสิ่งที่เขา ที่เขาพูดหรือว่าอยากจะทำ อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เขา control แล้วก็คิดไว้นั่นเองนะคะ รักเดียวใจเดียวค่ะ รักคือรักใช่คือใช่ จะรักคุณดูแลคุณได้เป็นอย่างดี สามารถดูแลและ support คุณได้นะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลย นี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบเจอนะคะ ชาวธาตุดิน รักที่เป็น true commitment จริงๆ ถ้าคุณเคยเจ็บปวดเสียใจมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะไม่เจอความรักแบบนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นจงเปิดโอกาส เปิดทาง เปิดใจให้ได้พบเจอกับคนคนนั้น เพราะเขามาแบบ บินถลามาแบบไม่เหมือนใครโดดเด่นมากๆค่ะ ทั้งความ ทั้งการแต่งตัว ทั้งไลฟ์สไตล์นะคะ อาจจะ เอ่อ อาจจะเป็นคนที่ชอบแบบแต่งตัวธรรมดาชิลๆนะคะ แต่ดูมีมั่งคั่งมีฐานะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นคนที่มี เอ่อ มั่งคั่งฐานะดี ก็จะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ สามารถดูแล support คนรักได้นะคะ หามาให้คุณได้ทั้งหมดเลย ดูแลคุณได้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ บุคลิกเขาโดดเด่นมากๆเลยนะคะ คนคนนี้ อาจจะชอบใส่นาฬิกานะคะ อาจจะชอบใส่กางเกงยีน หรือว่าแต่งตัวที่มีดูมีดูดีมีคลาสนะคะ ในกาลเทศะของเขานะคะ เรามาดูไพ่ Oracle Card กันนะคะ Release Your Ex ค่ะ ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆของคุณออกไป ชาวธาตุดิน เพราะคุณจะไม่เจอความรักที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ เพราะคุณจะเจอความรักที่อบอุ่น แล้วก็โรแมนติกมากๆเลยนะคะ เป็น Work on your partnership เป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ ที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน เป็นบุญบารมีของกันและกัน Love yourself first ถ้าคุณเป็นเก้าเหรียญที่มีความสง่านะคะ แล้วก็เรียบหรูดูดีมีเสน่ห์ แล้วคุณ complete ความสุขของตัวเองรักตัวเองก่อน แล้วก็เคารพตัวเองนะคะ คุณจะดึงดูดความรักโรแมนติกเข้ามาด้วยจิตวิญญาณแล้วก็ความรู้สึกของคุณเองค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ Worth waiting for ค่ะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ เพราะ divine timing is at work on your love life นะคะ บอกเลยว่าอย่างที่พูดไปว่า The Lovers คือคุณและเขามี soul connection มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีนางฟ้านะคะ ที่อวยพรแล้วก็ส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่างให้คุณและเขาได้พบเจอกัน ให้คุณและเขาได้รู้สึกถึงกันและกัน แม้ห่างไกลแค่ไหน อยู่กันไกลสุดขอบฟ้าก็จะได้มาพบเจอกัน มันคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆนะคะ นี่คือความรักของชาวธาตุดินค่ะ คุณจะเจอใครที่ไม่คาดคิดคาดฝันจริงๆนะคะ มีเสน่ห์แล้วเท่สุดๆ ตรงสเปคตรงหัวใจ แล้วเป็นคนที่ใช่อย่างที่คุณรอคอย คุณจะไม่เคยได้พบเจอชายหนุ่มหรือว่าหญิงสาวแบบนี้มาก่อนเลย เพราะคนคนนี้พิเศษมากๆ พิเศษที่สุดเป็นของขวัญล้ำค่าจากจักรวาล หรือว่าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณร้องขอแล้วก็รอคอยค่ะ ขอบคุณมากๆกับชาวธาตุดินนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเร็วๆนี้ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ